รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคม 2565 กศน.อำเภอศรีมหาโพธิ์ บริหารงานโดยนางสาวศศิธร จันทรสุข ได้ดำเนินงานการขับเคลื่อนกิจกรรมงานกศน.ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีการระบาดในพื้นที่ของอำเภอศรีมหาโพธิ์เป็นจำนวนมาก การจัดกิจกรรมจึงมีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด ซึ่งในเดือนมีนาคม 2565 ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนของนักศึกษากศน.สนามสอบณโรงเรียนศรีมหาโพธิ์ โดยมีการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย และได้รับชุดตรวจ ATK จากสส.ชยุทธ ภูมิกาญจนะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปราจีนบุรีเขต 2 จำนวน 273 ชุด จากสาธารณสุขอำเภอศรีมหาโพธิ์ จำนวน 300 ชุด เพื่อให้นักศึกษาตรวจยืนยันตนเองก่อนเข้ารับการทดสอบ ณ โรงเรียนศรีมหาโพธิ์อย่างปลอดภัย กิจกรรมงานการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอศรีมหาโพธิ์ ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวว่า จัดโครงการอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ หลักสูตร 70 ชั่วโมง มีผู้ร่วมโครงการจำนวน 22 คน ระหว่างวันที่ 9 ถึง 22 มีนาคม 2565 การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวว่าเป็นอย่างดี นอกจากนี้ กศน.อำเภอศรีมหาโพธิ์ ได้จัดงานมหกรรมฝึกอาชีพชุมชน สำหรับประชาชนประจำปีงบประมาณ 2565 ในวันที่ 27 มีนาคม 2565 ณ โดมโรงเรียนมัธยมวัดใหม่กรงทองในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานพิธีเปิด ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์สินค้า โดยมีการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพ มีการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน และการจัดงานในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย หน่วยงานของภาครัฐ ภาคเอกชน ตัวแทนผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และหน่วยงานของสถานศึกษาต่างๆเป็นอย่างดี
แล้วลูกศิษย์เยอะไหม
ก็
ประจำโรงเรียน
ค่ะ
ยอดหน่อไม้ยากแล้วทำไมถึงต้องทำแกงถั่วคะ
คนเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยทำกันเขาอยากให้ทำคนแก่ชอบ
คนแก่ชอบ
คนแก่ชอบ ชอบมาก
100%แล้วครับในส่วนของความต้องการนะครับสำหรับผู้ป่วยนะครับตอนนี้ ต้องการเรื่อง ปัจจัยสี่ยังชีพ แล้วก็มี นะครับดูแล
กิจกรรมงานการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอศรีมหาโพธิ์ได้ดำเนินการประชุมบรรณารักษ์สัญจรครั้งที่ 4 เพื่อรายงานผลการปฏิบัติงานของบรรณารักษ์ทั้ง 7 อำเภอ ของสำนักงานกศน.จังหวัดปราจีนบุรี และได้ดำเนินการประกวดการเขียนเรียงความ การคัดลายมือ การอ่านบทร้อยกรอง และการขับเสภา
ขัตติยะ กุมารี มิ่งมณีวงจักรี ศรี สยาม เทพรัตน์สิรินธร พระกรนาม ทั่วเขตขามพระเกียรติกอง ของ พระไทย2 เมษา น้อมใจ หทัยราช แค่พระบาทสมเด็จ พระเทพไทย เฉลิมลาฉลองรัฐ พิพัฒน์ไทย ร้อยรวมใจ ขอพระองค์ ทรงพระ เจริญ
งานตามนโยบายและจุดเน้น กศน.อำเภอศรีมหาโพธิ์ได้ดำเนินงานและน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ 1. กิจกรรมการแข่งขันบทเพลงพระราชนิพนธ์ในโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.จังหวัดปราจีนบุรี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 2. โครงการจิตอาสาต้นแบบ การทำเตาเผาขยะลดควัน ได้รับรางวัลชนะเลิศลำดับที่ 1 ของนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 3. โครงการจิตอาสาพัฒนา และปรับปรุงภูมิทัศน์ สำนักงานกศน.จังหวัดปราจีนบุรี ด้านการพัฒนาบุคลากร เพื่อให้เป็นกศน.เพื่อประชาชน ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ กศน.อำเภอศรีมหาโพธิ์ได้มีการประชุมคณะครูและบุคลากร เพื่อดำเนินงานตามนโยบายของกศน.และมีการติดตามผลงานอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาศักยภาพครูกศน.โดยให้คณะครูและบุคลากร เข้ารับการอบรมในโครงการ และกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ 1. โครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อพัฒนาระบบสารสนเทศอิเล็กทรอนิกส์ ระหว่างวันที่ 7-9 มีนาคม 2565 ณ โรงแรมสตาร์คอนเวนชั่น จังหวัดระยอง 2. การประชุมพาน้องกลับมาเรียน ผ่านระบบออนไลน์ ณ กศน.อำเภอศรีมหาโพธิ์ ในวันที่ 8 มีนาคม 2565 3. โครงการอบรมกำหนดรหัสประจำตัวผู้เรียน เพื่อเข้ารับบริการ การศึกษาสำหรับบุคคลที่ไม่มีหลักฐานทะเบียนราษฎร หรือไม่มีสัญชาติไทย ผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom ในวันที่ 16 มีนาคม 2565 ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอศรีมหาโพธิ์ โครงการอบรมขยายผลหลักสูตรการพัฒนาทักษะสมรรถนะครูกศน.ด้านการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ของสำนักงานกศน.จังหวัดปราจีนบุรี ระหว่างวันที่ 9-10 มีนาคม 2565 โครงการพัฒนานักบริหารการเปลี่ยนแปลง สำนักงานกศน.โมดูล 1 อบรมเสริมสร้างความเป็นจิตวิญญาณ ความเป็นกศน.และปรับทัศนคติการเป็นข้าราชการที่ดี ระหว่างวันที่ 28-30 มีนาคม 2565 ณ โรงแรมเดอะพลาโซ เขตดินแดงกรุงเทพมหานคร กศน.อำเภอศรีมหาโพธิ์ ขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนมีนาคม 2565 ขอขอบคุณค่ะ